โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ติดตามทาง TikTok ด้วยนะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีสองตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับไบรตันครับแมนซิตี้มีอยู่ เจ็ดสิบสี่ แต้มนะครับจากการชนะ ยี่สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ไป สาม ครับหลังจากที่แพ้ลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพก็ต้องมาเน้นในเกมลีกเพื่อไล่ล่าคว้าแชมป์นะครับดังนั้นการจัดทัพคืนวันนี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าน่าสนใจมากครับเพราะว่าตัวที่ไม่ได้เล่นแม้ว่าจะมีรายชื่อสำรองในเกมกับลิเวอร์พูลใน เอฟ เอ คัพก็จะมีโอกาสลงเล่นในเกมนี้เลยนะครับไล่ตั้งแต่ประตูอย่างเอเดซอนครับจะกลับมาเป็นตัวจริงในเกมลีกเกมรับนีรูเบนดิอาสมีชื่อสำรองในเกม เอฟ เอ คัพน่าจะฟิตกลับมาลงเล่นได้นะครับเช่นเดียวกับตรงกลางอย่างเควินเดอบรอยโรดี้อิลคายกูโดกันครับแล้วก็แนวรุกน่าจะรวมไปถึงริยัตมาเลสที่เหลือก็ต้องเดาใจเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเลยนะครับฝั่งของไบรตัน สี่สิบ แต้มครับจากการชนะ เก้า เสมอ สิบสาม แพ้ สิบ เกมล่าสุดบุกชนะสเปอร์มา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับปาร์คเกาโกรสอิฟบิซูมาเรอันโดทอสซาครับข้างหน้าเป็นเอนอกเอ็มเวปูนะครับกองหน้าชาวซัมเบียครับที่ได้รับการจับตามองนะครับเกมแรกที่เจอกันแมนซิตี้บุกถล่ม สี่หนึ่ง ครับแน่นอนแฮนดิแคปเปิดมาซิตี้เป็นต่อ สอง ช่วงตัวนะครับคือผมดูแล้วเนี่ยเป๊ปหลังจากที่ตกรอบใน เอฟ เอ คัพกลับมาไล่ล่ามันเน้นในเกมลีกสุดๆแน่นอนนะครับเพราะว่าก็จะเหลืออีกแชมเปี้ยนลีกอีกที่ให้ได้ลุ้นนะครับผมดูแล้วเนี่ยไบรตันแม้ว่าช่วงหลังจะมาดีมากครับบุกเอาชนะทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์มาได้ครับเท่ากับว่าพวกเขาชนะมาสองเกมติดในเกมยากแต่ว่าแมนซิตี้เองเกมนี้กลับมาเล่นในเอติฮัดแล้วเกมแรกขนาดไปเยือนยังบุกยิงสี่ลูกเกมนี้เล่นในบ้านผมว่าเป๊ปจัดหนักแน่นอนนะครับแม้ว่าไบรตันจะฟอร์มดีแต่ต้านไม่อยู่ครับซิตี้จะมีแน่ๆยืนพื้นสองประตูไปลุ้นเม็ดสามนะครับให้เชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย